สวัสดีค่ะ พบกับช่องซินสตาร์ชาแนลนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาแกะซองสุ่มกันค่ะ นี่มีสี่ซองนะทุกคน โอ้ยน้องซีนทำอะไรก็ไม่รู้ นี่มีสี่ซองหมาม้า DIY เอา เป็นซองสุ่มนะคะ Cry Baby นะ Power Puff Girl เนี่ยมันมีหลายตัวนะหลายแบบมาม้าสุ่มทำสี่ซอง เดี๋ยวเรามาแกะกันว่าเราจะได้ตัวอะไรกันบ้างนะคะทุกคน นี่เป็นซองสุ่ม DIY หมาม้าทำเองนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มซองแรกดูก่อน ซองนี้นะ อ่ะ อ่าอ่ะน้องซินตัด เรามาลุ้นกันว่าตัวแรกเราจะได้เป็นตัวอะไรนะคะนี่ทุกคน เทเลยนะ มีปอมปอมด้วยทุกคนมีปอมปอมด้วย นี่เป็นตัวผึ้ง ได้ตัวนี้ตัวแรก เป็นสกุชชี่ด้วยนะนี่ทุกคนนี่มาบีบบีบบีบให้ดูนี่ น่ารักไหม อันนี้ตัวแรกนะ เดี๋ยวเรามา ตัวที่สองกันถุงที่สองกันนะคะ เดี๋ยวรอน้องซินตัดถุงที่สองนะ น่ารักไหมน่ารักไหม บีบบีบ นี่ถุงที่สอง วู้ได้แล้ว ตัวนี้เป็นน้องตัวสีฟ้านะ ไม่รู้ว่าชื่ออะไรเนี่ยเห็นไหมน้องร้องไห้อยู่ อยู่ในกลุ่ม Cry Baby นะคะ Power Puff Girl นะ ข้างหลังเขาก็จะมีหลายตัวนะแบบนี้เลย
นี่เป็นตัวร้าย
นี่ อ่ะ อันนี้เป็นผึ้งตัวร้ายนี่เป็นน้องตัวสีฟ้า น่ารักมาก อ่ะ เรามาแกะซองที่สามกัน ซองสุ่มซองที่สาม อ่ะ เดี๋ยวมาม่าจะ แกะพร้อมกัน สี่ซอง เดี๋ยวเราจะเทพร้อมกันนะทุกคน อ่ะ น้องซีรอบมาม่าด้วย อ่ะ หนึ่งสองสามโอ้ยของมาม่าลงมาก่อน นี่ของมาม่าเป็นเบบีนอนอยู่ ตอนนี้ บีบได้นี่ อ่ะของน้องซีนนี่ตัวที่สี่นี่น้องซีนบอกว่าอยากได้ตัวนี้ใช่ไหมลูก อ่ะเดี๋ยวเรามาโชว์กันดีกว่า ได้ทั้งหมดสี่ตัวแล้ว เย้ นี่อ่ะน้องซีนมาชมกันสิ ซีนมาชมกันสิ น่ารักมากเลยนี่ หนึ่งตัวตัวที่หนึ่งผึ้ง ตัวที่สองเบบี ตัวที่สามน้องสีฟ้านี่ร้องไห้อยู่ แล้วก็อยู่กับน้องซินตัวหนึ่ง นี่ กระต่ายเป็นเหมือนน้องกระต่ายน้อยเนาะร้องไห้อยู่น่ารักมาก อู้ คลิปต่อไปนะจะทำเป็นตัวอะไร แล้วก็เป็นซองสุ่มอะไรนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องซินสตาร์ชาแนลด้วยนะ วันนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ไปแล้วนะมาไปแล้ว อย่าลืมนะ อย่าลืมกด subscribe นะ นี่ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมคอมเมนต์มานะคะ ว่าชอบตัวไหน มีสี่ตัว ไปแล้ว บ๊ายบาย